คือถ้าเห็นเตเนี่ยนึกอะไรไม่ออกก็ชนาไว้ก่อน จะง่ายกว่า เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพปิแม้ทั้งปวง ทัตวาดำรงอยู่แล้วยาวะตายุกังตลอดการกำหนดเพียงไรแห่งอายุ ยาวะตายุกังศัพท์นี้เขาแปลว่าตลอดการกำหนดเพียงไรแห่งอายุให้นึกถึง พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ เวลาจะสวด สืบชะตาหรือว่าต่อชะตาต้องเป็นพุทธังชีวิตัง นั้นตัวนี้มันเป็นยาวตาหรือยาวะกับอายุนะต่อกันอยู่ดำรงอยู่แล้วตลอดการกำหนดเพียงไรยาวะนี่เพียงไรแห่งอายุ จุตาเคลื่อนแล้ว ตะโตอัตตภาวะโต จากอัตภาพนั้นนิพพติตวาบังเกิดแล้วโลหะกุมเพ เสร็จแล้วพอมาถึงจวิตวานะครับตรงนี้ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นกิริยาพิเศษหรือเรียกว่าเป็นกิริยาประธานในนะครับอันเนี้ยจวิตวาเนี่ย กิริยาพิเศษครับ ที่เขาเรียกว่าตวาปัจจัยคุมภาค นะครับอันนี้ มันคือตวาปัจจัยคุมภาคแต่ประโยคหนึ่งสองเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าแปลเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นประโยคสี่เนี่ยเขาต้องการมากิน เคลื่อนแล้วตะโตอเทวโลกโตจากเทวโลกพุทธุปาเทในพุทธุบาทอิมัสมิงนี้ พุทธุบาทก็คือ ในการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้า อุบาท อุบาทอุปาทะเนี่ย ที่ ธรรมนิยามสูตรที่เขาบอกว่า อะไรนะครับอุปาทะทิติพังคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อุปาทะทิถิทิติพังคะ ตัวนี้คืออุปาทะนะครับ ถ้าจะแปลก็คือในพุทธุบาท อิมัสมิงนี้ถ้า ถ้า ถ้าแปลก็คือในการเป็นที่เกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้า อิมัสมิงนี้ นะก็แปลได้หลายอย่าง ต่อไปพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บ ก็มาแยกจากเชษฐกะกุตุมพิโก ที่ผมบอกว่ามันเป็นลักษณะพิเศษนะครับตรงนี้ถ้าเป็นประโยคสี่ประโยคห้าเนี่ยเขาออกมากินตัวนี้แหละ ต้องกินครับอันนี้ต้องกิน เชษฐกะกุตุมพิโกอันว่ากุดุมพีผู้เจริญที่สุดนิพพัตติตวา บังเกิดแล้วราชกุเลในราชตระกูล กุกุตะวตีนคเรในเมืองชื่อว่ากุกุตวดีวยปัตตาวยปัตโตพูดถึงแล้วซึ่งวัย มหากัปปินะราชานามะมีอโหสิอยู่ข้างหลัง เป็นผู้ชื่อว่า เป็นผู้ชื่อว่ามหากัปปินะอเหอโหสิได้เป็นแล้ว เสสาชนานว่าชนทั้งหลายผู้เหลือนิพพัตติสุบังเกิดแล้ว อามัจจกุเลสุในตระกูลแห่งอมาตย์ทั้งหลาย ภรรยาอันว่าภรรยาเชษฐกะกุตุมพิกาสะของกุดุมพีผู้เจริญ อันว่าภรรยาของกุดุมพีผู้เจริญที่สุดนิพพัตติบังเกิดแล้วราชกุเลในราชตระกูลสาคลรัตเถ ในแว่นแคว้นชื่อว่า อยู่ตรงไหน ในเมืองชื่อว่าสาคละนะมัทธรัตเถในมัทธรัต แล้วก็วัจนังอันว่าคำขึ้นมานะครับขึ้นมาข้างหน้าอโนชะ ก็มาเจอประโยคยากอีกประโยคหนึ่งนะครับตรงนี้ถือว่า <coughs> เป็นประโยคยากนะ สาเหตุเพราะนะครับประธานมันไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็ทั่วไปเลยนะครับ ถ้ามี นามังกริงสุ หรือกริหรืออากาสินะต้องเอาประธานตัวอื่นมาอันว่า อันนี้แยก